เจ้าเป็นแฟนเอาบ่แฟนอายเป็นไอ
น้ำหมดอีกแล้ว บอกว่าไงสุขภาพร่างกายแข็งแรง
เอาเร็ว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  ข้างจะเก่งคัก ถามเจ้าเป็น
โล
หาเหงื่อตบเลยวะ
เที่ยวค่ะ ว่าคะแนนบ่ได้คลิปนะพี่น้อง
ถอดยศมันออก
อะไรนะคะยังก่อน
ถอดยศมันออก
ถอดยศ
เออ
ถอดยศรจนาแล้วแล้ว
ต่อย
โอ้ยอันนี้บ่แม่นรจนาอันนี้รัตนา
เออ
ยังขอไป
นกไก่หน้า
รจนามาหลงเธอ เออ
เห็นชายงาม
เห็นใช่งาม
เรื่องอาราม
เออ ได้ยินได้ยินเนี่ย อีตา ฮะ โอ้ยเฮ็ด เฮ็ด
เออเออ
พี่บอลมาวันไหน
พรุ่งนี้ เออเอาแฟนนางแฟนนางวันที่สี่
เออ
เอาแฟนนางเขาทำงานด้วยนะ
บอกแล้วบอกแล้วเรียบร้อยแล้วจัดการแล้วเรียบร้อย
ถอดยศแล้ว
เจดีมาก น่ารัก ฝากนางหน่อย
จัดการแล้ว
เออจัดไป นี่ไงลูกน้อง
โยน
ฮะ
ให้ไอ้ก้าวจัดการแล้วไอ้บอลมาให้แฟนมาทำด้วย
ไปอยู่หลังให้ก็มาซื้อๆมีเวียกมานอน
ประมาณนี้เด้อมืออื่น
เป็นปลาแดกแฮะ
ขอโชคขอบ่ขออย่างไรหรอกขอมันมานี่พอแล้ว
เป็นปลาแดกแฮะ
โอ้ย
อ่ะถอดชุด
เออถอดยศ
ถอดยศออก
อีรจนาอีบดี
<laughs>
เมื่อกูต่อยศ
เล่นตามบทเล่นตามบท
ให้ให้
ในเรื่องในเรื่องในเรื่อง
ให้ให้
ถอด
โอ้ยมันได้เจ็บยี่หลี นุชให้แต่ว่าอย่าติงลูก
มงกุฎแหม่ก็น่ารัก
ไอลิงจีบอยู่
คือเล่าล่ะ
เออใส่ซำนี้พอแล้ว
ปุ๊บป๊อปกับใจดีหน้าจอ
อันใหญ่หลายแล้วมันเป็นอัน มันใหญ่กว่าหน้าคน
เครื่องนี้เด้อพี่น้องเด้อผู้ใด
แบบนี้นะฮักเนาะ
เห็นโทรศัพท์หายมา
แม่น
กำลังดี
ติดต่อขอ
น่ารักดีเฮ็ด
เสด็จ
เครื่องมา
เป็นกิ๊ก
พ่อเลย
ขอ
ว่าบอให้เป็นพระธิดาแล้ว
ติดต่อหลังเวทีกันเลยนะครับ
ไม่เป็นอย่าง
อะ
ไม่เป็นอย่าง
ไปอยู่หัวให้ไปหน้าน้ำมัน
โอ้เงาะอันนี้มันบอก
เออ
เงาะหมดแล้ว
อันนี้เนาะมันแสบเนาะ
ในมันหล่อน
เป็นสามัญชน
โทรศัพท์หายรุ่น
ขอบคุณเร็วๆ
ไปเป็นเศร้าบาท
Oppo
ไปอยู่ไปหน้า
ใจเย็นครับอันนี้ Oppo หรือ iPhone เนี่ย
เอฟซีเด้อจ้าที่เอา
ก็ไปอยู่ไปอยู่หน้าอีหลี เออ
โทรศัพท์หายรุ่น Oppo เอสาม
เป็นสามัญชน
แต่ว่าไม่ได้ถึงในประเทศเลย
แปดสีทอง
บ่
ไปเอง
ไป
จำที่หายไม่ได้เคสเป็นลาย
แต่อยากไปแม่อยากไล่ <laughs> ไม่บอก
ดอกไม้ทิวลิปในเคสนี้รุ่นทิว
บ่ต้องไล่ดอกไป
อุ้ย
ห้องยัง
เนี่ย
ฝนตก
พี่ได้มาล่าแม่บอกเตยก็ไปได้เขาต้องมาตีกลอง
เออบักเต้ย
โอ้เขากรีดบักเตย
ฮะ
ไอวัดจ้ะ
ให้บักเต้ยเป็นยังก็ให้บักเต้ยล่ำบ่
พี่มาดนคนโ
โทรศัพท์หาย
เดี๋ยวไปถอด
ก
ขอเครื่องพี่น้องเครื่องหนึ่งไอโฟนอยู่นี่
จนก่อน
เออ
ฮะ
ยังจะไม่กินเงาะต่อ
เออตีโอ
เออเดี๋ยวก็ได้กินเงาะต่อ
ไปถอดยศก่อนยังสิมา
ไป
ไปถอดโยน
กินต่อ
ไปเป็นเศร้าบ้านซะ
ละแฟนจ้าแฟน
เออนั่นล่ะปิดม่าน
เสียงดีใจน้องถล่มนางในสนาม
นี่นะ
สาวงามงามสวยสวยอยู่สถานเชียร์
เอามาไล่ มันตีมาไล่อยู่เด้อ ไม่ได้หอดเก็บแต่ว่าได้ถ่ายรูป
ขอบคุณเด้อมาอะไรครับ
ละแฟนทั้งหลายก็มาห่ม
เดี๋ยวเดี๋ยวลักหอดการบ้านอันอันอัน
หลายทางเออมาถามข่าว
หญิงตัว
หอบของฝากมาฝากคนมาตอน
เพราะว่าอัน ลูกเจ้าของท่านั่นลูกว่าอยู่ซื่อ
ที่ไรละ
เออ
แน่นโซอังสายแน่นพันโอ
กิบกิบกิบ
เนี่ยว่านี่มันห่างแล้ว
อีโอ
อันนี้กินมันห่าง
อี อี
โอ้ยอยู่ซื่อหลายจนได้บอกว่าไม่ไหนโอ้ยลิงเอ้ย
สิ่งนี้ว่าเมื่อเราได้แก่ใจสาข้าพเจ้าเองคือสังทอง
อยู่ซื่อ
แต่ถอดชุดแล้วแล้วก็แอนยังก็มาเล่นไม่บ่
สังทองหรือแบ่งอะไรเรียกเดิม
เดี๋ยวก็สิมา
โอ้บ่ได้คลิปกับเขาดิ
สังทองเองหนีออกจากบ้าน
ถ้าจะนอนเบิดมือไหม
สิมานั่งกินบำบับ
หนีจากแม่แอมพัทรภา
ที่เมื่อไหร่ก็ว่าหนาพิธี
ย้อนไปใจตามหาแม่จันทีวีพี่น้องเอ้ย
หน้าหน้าพิธีเก้าโมงมันบ่
ก่อนออกมาสังทองเองเองแต่ทำทุกวิชา
ไว้
เก้าโมงตัวหนาพิธี
อาคมเพราะว่าจะเป็นหอโหโกยกา
อยู่ดอนมันบ่
อยู่นี่แล้ว
หรือแม้กระทั่งแกงลูกแกงอาย ตอนออกมาสังทองเอง
นั่งกันพี่น้องเอามือนี่
แม่แอม ส่งหองอออกมาแปลงกายเป็นงอป้าบาแปลงเปลี่ยน
เบิ่งไปหน่อยก็แล้วแหละได้คลิปนึงก็ยังดี
ขอบคุณเงาะจากแม่ฮักนะคะ
หัวพี่น้อง หอเบิร์ดเบิร์ดออกมาอยู่น้ำส้มเด็กหน่อยเล่นมวยนี่ล่ะแต่ว่าส้มเด็กหน่อยเล่นมวย
ขอบ ขอบคุณไหมฮักเอาเงาะมาฝากนะครับ
บ่เคยเห็นสังทองเองมาเลยจ้าเถื่อ
ถ้าเราโดนก็ได้กิน
เมื่อนี้ล่ะสิร่องใจเบิ่งส้มเด็กหน่อยเล่นมวย
เงาะไทยเลย
ให้เลย
เบิ่งว่า
แม่แก้มก็ได้อิ่มครับ
ถ้าสมมติผู้ใดเนี่ย
เอามาเบิ้ง
มานั่งแทนที่ของ
ฮะ
เบิ้งเบิ้งเบิ้งเลยเบิ้ง
แทนสังทอง
บอบอบ่เป็น
มันสิรู้สึกจังได
มันแนว
แต่ว่าผู้ไทยเป็นอยู่เนาะเห็นปะ
ฮะ
ว่าเดียวว่าเดียวผู้ไทยอยู่ว่าเดียว
บอกไทยบอกไทยเขาบอกไทยเลยใจกัน
ฮะ ไม่น้อยว่าเดียวผู้ไทยอยู่บ่
มีได้เว้า
ไม่ได้เว้าบ่ เออเว้าได้เว้าผู้ไทยดิ เออ
บอกมาได้เด้
เว้ามีใดเว้ามีใด
เว้ามีใด
เออบอกมาได้เด้
เว้ามีใด
เว้ามีใด
ฮะ
เว้ามีใด
บอกมีได้โอเค บอกมีได้บอก
ไปทางเลิก
เขาเองคือสัง
ทาง
ไปเอ็ด
ทอง
เลอ
เผอ
สัง
ไปเฮ็ดเผลอ
ไปเก็บมะเขือ
ก็คือเอางงแล้ว
ก็บอกก็พักโบบอก ไปยงไว้ตั้งมองนี่ละ
สังคือกันหมดเลยสังหยัง
อ่ะ
ไปเอาเอาพักโบไปซื้อพักโบ
เอา
มาใส่ละ
เอามาซุปไส้เก๋อ
อ่า
โอ้
เต้าแน่
ยังก่อนเช้าแน่บ่
ฮะ
เช้าแน่
เต้าแน่
<laughs>
ที่ไปพี่เหลอ ที่ไปน้ำเผอ
อันบ่
ไปพี่เลอไปเอสเผอ
เออ
ไปเต้น
ทางเลอ
ไปทางผู้
<laughs>
ผู้ไทยเราไปพี่เลอ ไปเพอ
เออ จุ๊บเจอ
เอาไทยเลยแบบนี้
เออ
ไปพุ่นท่านแล้วเหรอ
เดี๋ยวกัน
ไปพูดท่านแนว
ไปทางหุ้น
เออ
ไปทางหุ้นไปทางหุ้น
ทั้งไหนล่ะ
เพราะว่าไปทางหุ้นเนี่ย ไปทางหุ้น ไปกับไผ่ไปกับไผ่
เออ
ก็ไปกับเอียนี้แนวมัน
เออ
ซ้ออีกจักยัง ว่าดีเนาะ คนผู้ไทยคนเมืองเลยก็จะร้องเพลงม่วนกว่าบาท เพราะว่ามีลูกข้อแม่ยังบอกมีลูกเอื้อนเนี่ย ไปทางหุ้น
เข้าลงบ้านลงเมืองมาสะดอก
เจอนอนเจอนอน
อ่าขึ้นไปเอาตะกอนเลย
ฮะ
เอาตะกอนในมึงเลย
ผู้ใดหมู่เจ้า
ฮะ
เอาเอาเอามึงเลยตะกอน
บัดนี้จะกล่าวกำหมอลำไทยเลยว่าลำตะเต้าหันนากลับมาลองเอวลำ ไว้ในมาแต่กำแค่ทินบานำอ่อน ขึ้นตำบลปากสมละทินเสียงข้าละเฮา
โอ้ยผู้ให้ปานนั้นบ่เจ้าก็ยังคงมันอยู่เนาะ
มันต้องไทยเลยแนว
อันแนว
มันต้องลองหาแนวเนาะ
โอ้
นั่นแต่ละตำนองอยู่เราจะมาควบจำพอดี แต่ถ้าเขาไปแล้วแม่เจ้าของไม่ทางตากคนก็แก่
สามารถเบิ่งสิมึงเห็นว่านี่มงมงอันอันนี้นะตึ๊ดตึ๊ดอยู่
ตาพระ
เขาจะว่าฝนตกฝนตกมานะฝน
ยังนี่
ตกอยู่ใส
ตกยังว่าก็บ่
ตกอยู่ใส่
เงือดไหลเจีย
เอาแล้วไปแล้วไปแล้วไม่แก้ไปแล้ว
เก็บ
เออนั่นออกมาแล้วออกมาแล้ว
อ่ะ อ่าถอดชุดแล้วพี่น้อง เอาพี่น้องคลิปนี้เอาไว้ทำนี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับ